อ่ะฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถที่เคยบอกไว้ Lamborghini Diablo นะครับ เอส วี นะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว มีแอดมินพร้อมให้บริการ ต้องที่นี่ Top Up Gamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงถึงตีสอง ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Top Up Gamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Top Up Gamer ไว้ด้วยนะครับของเซิร์ฟ C นะครับ เติมใช้ ยู ไอ ดี ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมปลอดภัยนะครับ อ่ะ มา วันนี้ก็จะมารีวิว Diablo นะครับ เป็นรถสายล่างคลาสล่างนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นของเซิร์ฟเราก็คงเป็นที่เรียกว่าสปอร์ตในภาษาไทยนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟนี้จะเรียก standard นะครับผม เป็นสายล่าง เพราะฉะนั้น มันก็จะอาจจะแบบไม่ได้นี่มากมายนะครับ ก็ต้องบอกข้อมูลไว้ก่อนนะครับ อันนี้ข้อมูลก็ส่วนมากมันเป็นรถที่อัตราการเร่งค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เลี้ยววงแคบนะครับ อ่ะประมาณนี้เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง อ่ะปะออกแนว balance นะครับ เป็น hypercar ด้วยนะครับ ก็รถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นความคลาสสิกนะครับสำหรับสายของ Lamborghini สายด้านล่างก็มีแค่น่าจะมีแค่คันนี้คันเดียวนะครับผม ถ้าใครรักใน Lambo ก็ควรมีติดไว้สักคันนะครับ แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มาก็เก็บตังค์รอไว้ก่อนได้นะครับ ลองดูแล้วกันว่าชอบหรือเปล่า แต่คลิปนี้เสร็จแล้วถ้าถูกใจยังไงก็ลองเก็บตังค์เพราะว่าผมคิดว่าคันนี้ไม่น่าจะนานมากนะครับ ไม่น่าเกินรอบสองรอบตู้นี้ก็คงอาจจะได้เห็นเร็วๆนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ส่วนตู้ตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาของสายกลาง ถ้าคาตรงกลางถ้าใครอยากเก็บก็กราโดนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่อยากจะได้ แต่ว่าตัวนั้นไม่มี คอดีก็ต้องขอโทษก่อนว่า อ่าของเซิร์ฟ C ที่กำลังจะมา สาม คัน คือคันแรกคือ เก้าหนึ่งแปด Spider คันที่สองคือ Lamborghini Gallardo คันที่สามคืออ่า Chevrolet Camaro Camaro ยังมีให้รีวิวครับ แต่ว่าอัพไปแค่ สิบห้า ก็เลยยังไม่อยากจะรีวิวนะครับ แต่ว่าส่วน สอง คันแรกนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าหลายคนถามมาเยอะมาก คือ เก้าหนึ่งแปด เนี่ยเป็นคันที่ผมมาเล่นญี่ปุ่นหลังจากที่มันมีไปแล้ว และมันยังไม่เคยรีกลับมา หรือว่าอาจจะมีตู้รีตอนที่ผมที่มันเป็นตู้ผสม แต่ว่าตอนนั้นคือผมเล่นซีแล้ว ผมก็เลยไม่ได้เปิดญี่ปุ่นเพิ่มนะครับทำให้คันนี้ผมไม่เคยได้แตะเลยสักครั้ง และคนในกลุ่มผมที่มาเล่นมาพร้อมกัน และหลังผมนิดหน่อยก็จะไม่มีใครมีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถลองได้ ส่วน Granado นั้น Granado นั้นให้เหตุผลเหมือนกัน ไม่มีให้ test และก็ไม่เคยลอง เพราะฉะนั้นขอโทษจริงๆครับสำหรับสองคันนี้นะอ่ะยังไงก็เดี๋ยวขอคันนี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็เป็นคันที่ผมจริงผมก็ไม่ได้ชอบแลมโบมากอย่างที่เคยพูดประจำแต่ก็มีแลมโบติดไอดีนะ <laughs> ก็คันนี้เป็นคันที่ชอบครับ เพราะว่าทรงมันสวยไฟเป็น pop-up แล้วก็ อืมคลาสสิกนะครับ แล้วแบบเป็นแบบกึ่งรถที่แบบทันสมัยแล้วเป็นปี เก้าแปด เลยนะครับ เป็นโมเดลปี เก้าแปด ก็ถือว่าสวยมากในสมัยนั้นนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวขอไปลอง test ดู วันนี้ใช้การจูนเป็นสอง สองสามสองสามสองสามอันนี้คือเซิร์ฟญี่ปุ่นเขาจะชอบอะไรประมาณนี้ก็แหละเขาจะจูนกันประมาณนี้ เล่นแบบห้า อี ซี ยู เล่นแบบ อาร์ อี ซี ยู ศูนย์ อัพยี่ห้า ยี่ห้านะครับ ไปลองเล่นดูกันนะครับ รถคันนี้ handling ค่อนข้างดีครับ ให้ความรู้สึกเหมือนซินสันซินเวีย ประมาณนั้น ความรู้สึกตอนจับๆก็มีไหลๆลื่นๆนะเหมือนกัน แต่ว่าตอนกดคันเร่งนี่คือจะรู้เลยว่ามันขึ้นช้ามาก คือมันแบบมันมันเหนื่อยๆแต่รถวิ่งจริงๆตอนไทยญี่ปุ่นนี่มันถูกจัดอยู่ใน รถคาร์ที่วิ่งดีใช้ได้เลยนะครับ รถจะวิ่งค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเป็นประจำคือที่ไม่ค่อยโอเคคือฝีมือคนเล่นนะครับ อาจจะมีริบดงริบแดงอะไรกันบ้างก็ทำใจกันนิดนึงนะครับ อ่า handling ดีครับ handling ดี การไหลค่อนข้างดีทำให้การ drift ค่อนข้างที่จะออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ การเล่นนี่ก็ drift แต่ไม่ไม่ได้ยากมากครับ drift อยู่ในเกณฑ์ที่ drift เล่นง่ายครับ จริงๆตรงนี้สามารถเลี้ยง drift ไปเลยเห็นไหมครับเลี้ยงไปเลยครับ drift ทีเดียวได้โค้งได้สองโค้งเลยนะครับเห็นไหม อารมณ์ตอน drift ก็คล้ายๆ Camaro เหมือนกัน Camaro เหมือนกันนะครับ แต่ว่าความรู้สึกตอน drift นี่คือมันเป็นรถที่สามารถ drift ได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้เห็นไหมให้ดูตอน drift นะครับ อันนี้ handling ล้วนๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ มี handling ให้ดูนะครับ handling ให้ดูว่าสามารถ handling ได้อย่างง่ายดายนะครับ เป็นรถที่ handling ได้ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็คือหักหัวให้ดู ไม่ได้มีการไหลอะไรมากมายนะครับ อันนี้ drift แบบธรรมดาสามัญชนสุดๆเลยนะครับ ก็น่าจะ test ให้ดูสามสนามเหมือนเดิมนะครับ พอดีสนามนี้ test เยอะครับ สนามนี้มันซ้อมมาเยอะไง เวลาใคร test ได้มันก็จะลงสนามนี้บ่อย โอ้โทษครับ คุยติดลมแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีนะ แต่เข้าข้ามมันไปบ้างแล้วกันนะ บางทีก็แบบมันต้องใช้สมาธิมันก็คุยไปด้วยอะสาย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  สายสาย นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ไปดูอีกสอง map กัน map ที่น่าจับตามองที่สุดคือน่าจะเป็น map ที่สามนะครับ อ่า อยากเห็นกาชาก่อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่น test สามสนามเสร็จเดี๋ยวเปิดกาชาให้มันมีของฟรีอยู่นะ เดี๋ยวไป test กาชากันนะครับ แต่ขอ test อีกสองสนามก่อนตามตามระบบนะครับ ก็จะเป็นผมจะ test บาร์เซโลนา ซิซิลีนะครับ แล้วก็ฮารุนะนะครับ สามสนามที่เราจะใช้ในการ test กันเป็นประจำนะครับ อืม สนามนี้ไม่เคยเอาคันนี้มาวิ่งนะครับ เพราะงั้นจะเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกเลย อาจจะมีการชนนู่นชนนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเน้น อ่า เอาจริงๆต้องบอกว่าอย่างที่เคยพูดกันประจำคือ คลิปผมนี่คือแบบเน้น feel ขับมากกว่าเน้นนี่นี่นะ ต้องเข้าใจถ้าจะเอาเรื่องฝีมือก็ เอาแค่เล่นพอได้ครับ เล่นพอได้ ของญี่ปุ่นมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับเห็นไหมเขาจะไม่ค่อย drift ลงทรายกันนะครับลายของเขาอะ นี่ drift นี่มันก็จะไหลๆหน่อยเห็นไหมครับมันก็จะไหลๆมันก็เราปล่อยไหลได้ครับเป็นรถที่แบบปล่อยไหลสไลด์ หมายถึงว่าปล่อยไหลแบบจากหน้า drift อย่างเงี้ย แต่ถ้าจะเล่นจริงๆคือถ้าจะเล่นแบบถ้าอยากจะดูรถ handling ดีไหมดี เราจะพยายามเล่นเหมือนพวก Carrera ก็ได้ครับอยู่เลนนอกอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมแล้วก็หักหัวแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไป อย่างเงี้ยอ่าอย่างนี้แปลว่าโอเคนะครับเดี๋ยวอีวานกาเลียมยังไม่หมดสู้อีกเหรอเฮ้ยหมด collab แล้วเพื่อน หมด collab แล้วกลับบ้านกันได้แล้วไป เออหมด collab แล้วนะครับกลับมงกลับบ้านกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวโดนฟ้องลิขสิทธิ์นะ เลยเวลา <laughs> เลยเวลานั้นเราอ่ะ เออ เออ ไม่ค่อยอยากขืนมาก ถือว่าเป็นรถที่วิ่งได้ค่อนข้างดี นะครับ ที่สำคัญคือผมชอบตรงความสวยของมันเนี่ยแหละ ความสวยมันเป็นแบบ ช่วงความคลาสสิกอะครับเป็นแบบว่าเป็นรถที่แบบดูล้ำสมัยแต่ว่าอยู่เป็นของในรุ่นในยุคที่แบบว่ายังไม่ค่อยยังไม่ค่อยจะล้ำขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยให้ความรู้สึกว่ามันเป็นอ่า อะไรที่ดูน่าสนใจ เมื่อกี้ผมเลี้ยวผิด อืมวิ่งก็ได้ดีอยู่อันนี้ผมดูจาก Simulation Hall อาร์ พี นะครับก็จะมีให้ดูอยู่ประมาณนี้ก็จะมีแต้มให้ดู ก็หมายถึงว่าดูได้ว่าเราน่าจะพอเทียบได้แล้วว่าวิ่งโอเคไหมนะ อ่ะ ต่อไปก่อนที่จะเปิดกาชาก่อนจบ สนามที่เรายังไงก็ต้องเล่นนะครับ สนามที่ผมชอบมากแต่หลังๆเล่นแล้วปวดหัว นะครับคือฮารุนะนะครับ ลงเขานะครับอันนี้เป็น downhill นะครับ ถ้าใคร Initial D มาก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ ในชื่อแมปอาจจะแบบทำให้งงๆนิดนึงแต่คือจริงๆของแท้นะครับ จุดชมวิวฮารุนะนะครับ วืบ ก็ถือว่าโอเคนะครับ handling นี่เพียวๆเลยนะครับตัวนี้เพียวๆเลยให้ดู handling เพียวๆเลยนะครับ handling ถือว่าโอเคมากๆ อันนี้คือแบบวิ่งแบบไม่ได้มีอะไรเลยนะวิ่งแบบธรรมดา drift ธรรมดา เล่นแบบ basic สุดๆไปเลยนะครับไม่มีเทคโนโลยีเทคนิคอะไรทั้งนั้น วิ่งแบบคนปกติทั่วไปจะวิ่งได้เลยทีเดียว เพราะว่า test รถนะครับ ไม่ปล่อยคันเร่งไม่อะไรเลยนะครับเหยียบคันเร่งจมไปเลยนะครับ เหยียบคันเร่งจมอย่างเดียวเราใช้แค่ drift มือนะครับ แล้วก็ใช้ในการหักหัวช่วยในการออกจาก drift แล้วก็ อาจจะมีเลี้ยงบ้างในบางครั้งถ้าโค้งใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าเป็นพวกโค้งตัวยูอย่างนี้ผมจะ มันเลี้ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันยาก อันนี้ก็คือเลี้ยวปกติให้ดูเลยงงหัวปกติ ต้องอย่างที่รู้กันว่ารถของโหมดอ่าโหมด standard หรือโหมดสปอร์ตเนี่ยนะ มันจะเครื่องยนต์พวกนี้คือมันจะไม่ได้แรงนะครับมันเป็นรถยุคเก่าๆนะครับ ยุคกึ่งกึ่งคลาสสิกเกือบคลาสสิกเลยเพราะงั้น รถพวกนี้แรงม้าจะไม่สูงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมง่ายนะครับสามารถเล่นกฎธรรมดาชิวๆ เป็นคลาสที่ชิวๆแหละแต่ว่ามันเป็นคลาสที่ด้วยความนึกออกไหมว่าด้วยความที่มันชิวๆด้วยแรงม้าที่น้อยอย่างเงี้ยมันเลยวัดแท็กติกในการเก็บรายละเอียดในการเล่นได้มากกว่าคนที่เก็บรายละเอียดในการเล่นเก็บโค้งเก็บอะไรได้ดีกว่ารถก็จะเร็วกว่าครับ เพราะมันมันก็มีพวกเกี่ยวเรื่องของรอบเครื่องยนต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยการที่ไม่ชนอะไรเลยแล้วหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เร็วมากเลยนะ ปึ๊บอย่างเงี้ย เรื่อยๆสบาย ขับแบบไม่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 เครียดไม่อะไรเลยอ๋อนี่ไงอันนี้ นิ้วผมซนนิ้วผมซนนี่ขอโทษนิ้วผมซน อ่ะ โดยส่วนตัวคิดว่า ผมให้ แปดจุดแปด แล้วกันสำหรับราคาล่างผมให้ แปดจุดแปด ด้วยความสวยด้วยอะไรหลายๆอย่างคุณดูไฟ pop-up มาสิ เห็นไหมมันลืมตาแล้วคุณเห็นมันความน่ารักของมันไหม เออแล้วคุณดูถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเปิดปีกนกด้วยนะเออคือแบบทุกอย่างแม่งดูดีมากครับ ดูดีมากก็ถือว่าเป็นรถที่น่าเก็บในคาล่างเพราะมันเคยถูกจัดอยู่ในโหมด ที เอส เอส นะครับมันเคยจัดอยู่ในโหมด ที เอส เอส นะครับ เคยถูกจัดอยู่อย่างนั้น นี่ครับนี่คือข้อมูลของมันนะ อันนี้คือยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะครับ อัตราการเร่งอะไรเงี้ยก็ถือว่าดูดีใช้ได้เลยใช่ไหมนะ อืม อันนี้คือมันเต็มแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้คือเต็มแล้วหรือเปล่านะ สำหรับสเตตอนนี้นะ อ่ะ ทีนี้ก็มาลุ้นนี่กันดีกว่าลาเฟอร์รารี่ต่อจากมาวันนี้ให้เปิดทีละสิบโลครับฟรีก็เปิดครับ ไม่ได้ครับ จบ จบปิง ไม่มีพูแน่นอนฟ้าใสกิ้งเลยฮะ ฟ้าใสกิ้งเลย ตะกี้ ดี บี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เขาจะไม่เขาจะไม่เหมือนเรานะนี่บอกก่อน อันนี้ผมไม่ได้เข้ามาเก็บเพชรเลยนะอันนี้บอกไว้ก่อน อันนี้คือมันจะให้ฟรีตรงนี้อีกสามอันนะครับวันละสาม แล้วก็เปิดไปครับ อืมดอท โอเคพอ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ อย่างที่บอกกันนะครับก็โดยรวมแล้ว เรื่องคะนงคะแนนที่ให้มาก็จะเป็นประมาณนี้นะเพราะว่าตอนนี้ตัวล่างๆที่แรงๆนะครับ ที่น่าจะยังไม่เข้านะครับที่ยังแรงๆก็ อุ้ยคันนี้ผมเพิ่งเห็น อ๋อคันนี้มันมาใหม่เหรอ ดับเบิลยู อาร์ ซี เหรอ เฮ้ย คันนี้เพิ่งมาใหม่ครับ ผมเพิ่งเห็นนะครับ คันนี้เพิ่งมาใหม่ คันนี้แรงครับ คันนี้แรง คันนี้ดี คันนี้ดี เพิ่งเข้ามาเมื่อประมาณ สามสี่ ตู้ที่แล้วนะครับ ประมาณสี่ตู้ที่แล้ว ก่อนเซิร์ฟสี่มา ตัวนี้นะครับ ตัวนี้การันตีตัวนี้อยู่แล้วนะครับ อ่า นี่ อาร์ สามสี่ อันตัวนี้ ตัวนี้ดี ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ดี อามิล่า แล้วก็เดโบนะครับ ที่ดีๆนะ feel ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม คันนี้ก็น่าจะดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่คันนี้น่าจะเสียตังค์ครับ แล้วก็ อ่า ห้าครับ ประมาณนี้ ที่ผมรู้สึกว่าดีนะ คันนี้ยังไม่รู้ครับ ประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ที่น่าสนใจนะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน หวังว่าคนที่ถูกใจ Lamborghini คงชอบกันนะครับ อันนี้ขอรัดมาให้ก่อนเลยนะ นะครับ อ่ะ อันนี้แถมฝากอีกนิดนึงนะครับ มี collab ใหม่มานะครับ ก็เป็นตัวเก่า เป็นตัวเก่านะครับ เป็นตัวเก่าที่เคยมีแหละ แล้วก็เอามาไอ้นี่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมเคยเห็นมันมีอยู่แล้ว ไม่เชื่อก็ลองดูตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ ผิดครับ โทษ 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 มันต้องหยุด ต้องหยุด นี่ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเก่าของเขาคือตัวนี้นะ อืม แต่ตะกี้น่าจะเป็นร่างของเขานะครับ แบบว่ากี่ดาวกี่ดาวอะ เนี่ย เขาจะมีอย่างเงี้ย เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม มีกอดนะ มีกอด มีกอด service กันไปแล้ว นี่นะครับ ชุดแรกก็จะเป็นอย่างนี้ ดาวแรก สองดาว สามดาว ปึ๊บ สามดาวนี่ทีเด็ดเลยนะ อืม ไม่รู้มีลิขสิทธิ์ไหม หลบไว้ก่อนนะครับ อย่ากดนานครับ เดี๋ยวเละ โอเคครับ วันนี้ก็เท่านี้ละกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆ ไงก็ถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยละกันนะครับ ข้างหน้าก็ที่จะติดไว้ก่อนก็น่าจะมีเอ่อ โรม่านะครับ แต่ว่าคันนี้รู้สึกเหมือนกับว่า tier มันจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ก็เลยยังไม่รีบนะครับ ให้ความสำคัญกับเดโบมากกว่าเพราะ tier สูงกว่านะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ ส่วนเซิร์ฟของที่เรากำลังจะมา ก็เดี๋ยวรอได้เลยนะครับ อาจจะค่อยๆทำแน่นอน อืม แต่ว่าอาจจะขอเล่น test ให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าได้จริงอีกทีนึงนะ อาจจะทำสักสองคลิปนะครับ รอบหน้าเพราะว่า ไปลองลองก่อนว่าเซิร์ฟซีมีการปรับไหม แล้วก็ค่อยดูว่าเซิร์ฟซีเนี่ยคนอย่างแรกคือผมจะเช็คก่อนว่ามัน มันมันโดนปรับเหมือนญี่ปุ่นหรือเปล่าอ่ะสมมุตินะวิธีจะเช็คเราเราก็ดูตรงนี้เฉยแล้วก็ดูพวกค่า max ได้ครับ ค่า max ของ status เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็น เก้าเจ็ดสอง ใช่ไหมครับ เราก็จะดู เก้าเจ็ดสอง เป็นยังอ่ะ เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง ประมาณไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็เทียบเทียบกันดู อย่างที่บอกคือ สาม สี่ คันนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับไอ้สี่คันนี้กำลังจะมานะครับ เดี๋ยวคันนี้มาเสร็จปุ๊บ คุณจับตารอได้เลยครับ ใครเก็บใครรอ พี วัน McLaren พี วัน Aston Martin Valhalla แล้วก็ Koenigsegg Agera นะครับ ใครชอบดองรอ ถ้าไม่ชอบตัวนี้เก็บรอได้ เพราะว่าสี่คันนี้ tier type เดียวอยู่อยู่ gen เดียวกันแน่นอนนะครับ อยู่ gen เดียวกันแน่นอน เพราะฉะนั้นในสี่คันนี้จะมาแน่ๆ แต่อยู่ที่ว่าคันไหนมาก่อนมาหลัง เพราะฉะนั้นเก็บรอไว้ได้นะครับ ส่วนใครไม่ได้สนใจสี่คันนี้ก็ซัดยาวๆรอไปได้เลย หรือถ้าอยากจะแบบลองคันนี้ก็ ผมพูดได้คันเดียวว่าจรวดทางตรงของแท้นะครับ ถ้าทางเลี้ยวเก็บทุกโค้งนะครับ ผมพูดได้คำเดียว เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวจะเข้าใจเองว่าทำไมถึงเรียกอย่างนั้น โอเค วันนี้ก็เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับ ที่ยังอยู่ด้วยกันนะ ก็ช่วงนี้อาจจะแผ่วไปหน่อยเพราะว่าหลายคนก็เริ่มมีงอแง หรือบางคนบางคนมันมีทั้งแบบว่ามีทั้งแบบงอแง คือแบบว่ากาชาเปิดไปหมดแล้วเพชรหมดหาไม่ทัน อ่า อันนี้ก็ส่วนหนึ่งคืออยากจะได้ทุกคันเลยก็ว่างั้นแหละ แล้วก็เอ่อแต่ว่าสายฟรีบางคนใจแข็งมากนะ อันนี้ผมยอมรับเลย แล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือ อันนี้ผมเข้าใจสายหนึ่งสายเล่นถมหนัก ซึ่งผมก็เป็นอัดอัดอัดตอนแรกขึ้นไปแรงสิบสี่สุดท้ายก็ตกกลับมาสิบสามอะไรอย่างเงี้ย คือยิ่งเล่นเสร็จแล้วช่วงลูกอมอ่ะมันถมกันหนัก คือเล่นลูกอมเนี่ย extreme เจอแต่ชิรอนอย่างเดียวเลยนะ อันนี้ต้องอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะ ช่วงเล่นลูกอมเนี่ย แล้วคือแบบมันสู้ยากมากครับ ยังไงคือแบบว่าต่อให้นำมาแทบตายพอถึงทางตรงจะเข้าเส้นชัยแม่งก็มาจากไหนก็ไม่รู้ก็พรวดเข้าไป อันนี้ผมเข้าใจเข้าใจ สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือรักษามาตรฐานการวิ่งของเราไว้นะครับ อย่าไปซีเรียสครับ โดนทรงโดนแซงลูกองลูกอมเสียไปก็ผมก็อยู่ที่ห้าแสนมาอย่างเงี้ย แล้วก็ลงมาสสี่แสนเก้าวนๆอยู่แค่นั้นแหละนะลูกอม แต่ว่าแรงก็อยู่ประมาณนี้ อย่างแรกคือคิดว่าฝึกเอาฝีมือด้วย ฝึกความฝีมือเก็บความเคยชินเก็บเพชรนู่นนี่นั่นเพื่อให้พร้อมเพื่อคันที่เราชอบมาต่อไปนะ ยังมีคันที่เราชอบอีกเยอะแยะนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ